คนนี้แล้วสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิด หออัตลักษณ์นครน่าน เป็นสิ่งที่แปลกเป็นสิ่งที่ใหม่ ขออนุญาต เอ่ยถึงบุคคลที่เราเคารพคือนายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตร ท่านพูดว่าเกิดที่น่านควรจะภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนน่าน ทำงานที่น่านก็ควรจะได้เรียนรู้ตลอดชีวิตที่เป็นรูปธรรมของจริง เรียนรู้โดยรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่ง ท่านอาจารย์นายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตร ท่านได้พูดเสมอเป็นอีกหนึ่งคำว่า โรงพยาบาลไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของผู้อำนวยการ โรงพยาบาลสร้างด้วยภาษีอากรของราษฎร เมื่อราษฎรเขาต้องการใช้เขาต้องได้ใช้
จะให้พี่น้องประชาชนที่ได้เดินทางมาจากต่างพื้นที่ ได้มารู้จักความเป็นน่านมากขึ้นในทุกๆแง่มุมนะครับทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเพียงแต่ว่าเราคงต้องใช้ กาลเวลาใช้เรื่องของการประชาสัมพันธ์เพื่อให้คนได้รู้จักสถานที่แห่งนี้มากขึ้นนะครับ รวมถึงโครงการต่างๆที่ค้างอยู่ ก็ได้พยายามที่จะผลักดันนะครับทั้งงบของกลุ่มจังหวัดงบจังหวัด ที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็เสริมเติมเต็มให้โครงการลุล่วงนะครับก็คาดว่า ก็จะเสร็จสิ้นนะครับเพราะเราได้ผลักดันเรื่องงบประมาณจบไปแล้ว ก็เหลือแต่ว่าเรื่องของการอนุมัติจากส่วนกลางที่จะมาต่อยอดและแก้ไขปัญหาที่ค้างอยู่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ พวกเราชาวจังหวัดน่านทุกท่านนะครับก็ต้อง มาช่วยกันนะครับ รับสนองพระราชดำริแล้วก็ช่วยกันทำงานให้ดีที่สุดนะครับ สมกับที่ท่านได้ปรารถนาดีแล้วก็จะมาช่วยเหลือพวกเรานะครับในการปรับปรุงสถานที่แห่งนั้น ให้เป็นที่เชิดหน้าชูตา ให้เป็นที่ เรียนรู้ต้นแบบนะครับของที่อื่นๆนะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่เราต้องดำเนินการตามขั้นตอน ตามระเบียบกฎหมายที่กำหนด นะครับให้แล้วก็ให้ถูกต้อง ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับขอบคุณครับ
อันนี้จะมี3ฟังก์ชันครับอันนี้ใช้ในการเกษตร อันนี้เป็นเครื่องประดับ นะครับและอันนี้เป็นแกนของเครื่องประดับที่ถูกเจาะออกมานะครับ จริงๆแล้วไม่อยากแต่งงานหรือยังไงต้องให้คุณชมพู่มาเล่า อย่างน้อยก็เราก็บรรลุ SDG ข้อหนึ่ง
นะครับว่าเมืองน่านเรามี ภูมิทางวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับแล้วก็เป็นภูมิทางวัฒนธรรมที่งดงามนะครับเป็นที่ ตื่นตาตื่นใจของผู้คนที่มาเยี่ยมเยือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขออนุญาตเรียนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาเป็นมรดกพื้นบ้านที่เราควรจะต้องช่วยกันอนุรักษ์และรักษาไว้ นะครับ ก็ขออนุญาตหยิบยืมคำพูดของท่านนายกสุรพลบอกว่าเราก็คงไม่ใช่จะอนุรักษ์กันแบบไส้แห้งนะครับแต่เราก็ต้องหยิบยกเอาทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่เนี่ย มาต่อยอดในเรื่องของการขับเคลื่อนที่จะทำไงให้สิ่งเหล่านี้ยังคงอยู่ในขณะเดียวกัน ผู้คนก็สามารถใช้ทุนทางวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยต่อยอดในเรื่องของส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ พัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าจังหวัดน่านเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นนะครับเพราะว่า เราเป็นจังหวัดต้นน้ำ เป็นจังหวัดธรรมชาติแล้วก็เป็นทุนทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่จะต้องรักษาเอาไว้เพราะฉะนั้น หน้าที่เหล่านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ที่พวกเราคนน่านทุกคนนะครับต้อง เก็บมาคิดแล้วมาช่วยกันนะครับที่จะต้องผนวกเอาเรื่องของศิลปวัฒนธรรมและธรรมชาติเหล่านี้เนี่ย มาเป็นวิถีชีวิตที่จะต้องช่วย ในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหล่อเลี้ยงผู้คน หล่อเลี้ยงจังหวัดให้สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้อง เอื้อเฟื้อไปถึงคนที่อยู่ ล่างสายน้ำน่านที่ต่อจากจังหวัดเราไปด้วย นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องของ ธรรมชาติเรื่องของการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับเรื่องของการรักษาวัฒนธรรมที่ยังมีอยู่ให้ไม่ใช่สูญหายไปในขณะเดียวกันก็ต้องเอามาใช้ต่อยอดในการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ ต่อไปได้ในอนาคต ครับ ซึ่ง ผมก็คิดว่าพวกเราเนี่ยก็คงทราบแนวทางที่จะดำเนินการกันอยู่แล้วเรามีเป้าหมายที่สำคัญในปีหน้าที่เราจะต้องขับเคลื่อนเมืองน่าน ให้เป็น เมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ให้ได้ในปีหน้านั่นก็คือเป็นตัวชี้วัดหนึ่งว่า เราได้พัฒนามาอย่างถูกทาง ที่จะพัฒนาเมืองน่านไปสู่ความยั่งยืน ที่จะพัฒนาเมืองน่านให้เป็นที่รู้จักของชาวโลกนะครับ ในปัจจุบันนี้เราเอง แม้ว่าจะฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้เร็วกว่าที่อื่นเพราะว่าเราอาศัยตลาดภายในเป็นหลัก แต่เมื่อวันหนึ่ง นักท่องเที่ยวที่จากภายในเนี่ยรู้จักเมืองน่านมากพอหมดแล้ว ก็เหมือนกับเราอะครับเราก็คงไม่อยากไปเชียงใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก เราก็ต้องอาศัย นักท่องเที่ยวที่มาจากที่อื่นที่จะมาหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจในจังหวัดมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ทำการบ้านในวันนี้ก็เพื่อลูกหลานเราในอนาคต ที่จะเปิดตัวที่จะเป็นตลาดรองรับการท่องเที่ยวที่จะเป็นตลาดร่วมกับ ประชาคมชาวโลกในเรื่องของการขับเคลื่อนด้านทุนทางวัฒนธรรมต่อไปในอนาคต ครับก็ฝากพวกเราได้ช่วยกันนะครับที่จะผลักดันเมืองน่านให้ไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้เหล่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเรียนว่ามันผนวกเข้ากับเรื่องของสังคม เราก็คงเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยเมืองน่านถ้าเราไปเยี่ยม หมู่บ้านชุมชนอำเภอที่อยู่ในพื้นที่ข้างนอกเราก็จะเห็นว่า ชุมชนมีแต่เด็ก มีแต่ผู้สูงอายุ ในขณะที่แรงงานวัยทำงานของเราเนี่ย เมื่อจบการศึกษาแล้วเนี่ยต้องออกไปทำงานต่างจังหวัดเป็นหลักช่วยกันสร้างเศรษฐกิจให้มีการจ้างงานมากขึ้น มันก็จะเกิดสังคมที่ ลดช่องว่างระหว่างวัยนะครับมีคนทุกช่วงวัยอยู่ในสังคม นะครับเมื่อมีคนทุกช่วงวัยอยู่ในสังคมครอบครัวก็จะอบอุ่น ปัญหาสังคมก็จะน้อยลง การสื่อสารระหว่างคนรุ่นต่างๆก็จะไม่มีปัญหา แล้วที่สำคัญก็คือว่า มันจะทำให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้มากกว่านี้ เพราะเมื่อมีคนอยู่มากมันก็เกิดการใช้จ่ายทางเศรษฐกิจ ตัวทวีคูณทางเศรษฐกิจอย่างที่เราเรียนมาในเชิงเศรษฐศาสตร์มันก็จะขับเคลื่อนในพื้นที่จังหวัดเพราะฉะนั้น GDP ของจังหวัดก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย การแก้ไขปัญหาความยากจนก็จะรวดเร็วตามไปด้วย ก็อยากฝากพวกเรานะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกันทุกภาคส่วน ทุกสาขาอาชีพ ที่ต้องมองให้เป็นระบบและมาช่วยกันขับเคลื่อนก็หวังว่าพวกเราจะได้ช่วยกันขับเคลื่อนเมืองน่านให้มีความเจริญก้าวหน้า แล้วมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับขอบคุณครับ